สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ช่องpa.d channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ pa.dขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาชม มาติดตามมากดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้pa.dจะพาทำแจ่วพริกดิบหรือว่าพริกสดนะคะ แจ่วปลาร้าค่ะ ค่ะมาทำด้วยกันค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่พริกหยวกนะคะ คือใส่แค่ที่เรามีในสวนค่ะ แต่ก็อร่อยได้เหมือนกันค่ะ ก็จะมีพริกเขียวพริกแดงแล้วก็พริกอ่อนนะคะ พริกอ่อนเราจะใช้แทนพริกหยวกค่ะ อ่าเราก็คั่วพริกให้สุกค่ะ พอพริกสุกเราก็เอาหอมกับกระเทียมที่แกะเปลือกแล้วนะคะ คั่วให้สุกค่ะ จากนั้นก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ เป็นคิวมะเขือเทศ คั่วให้พอพอสุกค่ะ พอมะเขือเทศสุกก็คิวปลาร้าค่ะ ปลาร้าวันนี้เราทำปลาร้าสุกนะคะ ปลาร้ามาทำให้สุกก่อนหลังจากปลาร้าสุกเราก็ปล่อยไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เราค่อยมาผสมกับพริกที่เราตำค่ะ พอวิธีการตำก็คือตำพริกให้ละเอียดค่ะ ถ้าใครชอบละเอียดมากก็ตำให้ละเอียด พอเราตำพริกกับหอมกับกระเทียมละเอียดแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศถ้าใส่พร้อมกัน จะทำให้พริกเราตำไม่ละเอียดค่ะ ค่ะ พอใส่ตำพริกละเอียดแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไป ค่อยๆบด ค่อยๆบดลงไปค่ะ เพราะว่าเขาเขามีน้ำมีเม็ดเดี๋ยวกระเด็น ค่อยๆบดลงไปแล้วก็ตำให้เข้ากันกับพริกค่ะ ค่ะ พอตำเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็เอาปลาร้าที่เราพักไว้เย็นแล้วค่ะ มาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับสูตรวันนี้นะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการความเปรี้ยว ถ้าใครไม่ต้องการความเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ต้องการความเปรี้ยวก็จะใส่น้ำมะขามขามเปียกแล้วก็ ใส่มะนาวเอากลิ่นหอมด้วยค่ะ มะนาว มะนาวน้อยหลังบ้านค่ะ กลิ่นหอมมาก ค่ะ ใส่มะนาวใส่มะขามเปียกลงไป ค่ะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะคะ ใส่ขามเปียกลงไปแล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ ใส่มะขามเปียกจะทำให้มีรสรสกลมกล่อมค่ะ เพราะว่า มันไม่เปรี้ยวจี๊ดเกินไปค่ะ เปรี้ยวกลมกล่อม ค่ะ หลังจากที่ใส่ มะขามเปียกเสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวเอากลิ่นหอมค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะตำๆให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมอีกค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ